ค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาทำการทดลองง่ายๆ ที่ใครสามารถทำได้ พวกเราจะเห็นว่าวันนี้ครูมาแปลกๆนะคะ
เอ๊ะ ครูจะมาทำอะไรนะ
วันนี้ครูจะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าไข่ลอยน้ำนะคะ การทดลองง่ายๆ ที่ใครก็สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายมากๆเลยค่ะนักเรียน อุปกรณ์ของครูนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะหนึ่งค่ะ ไข่ค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ นะคะสองค่ะ แก้วน้ำสองใบค่ะสามนะคะ เกลือค่ะ และสุดท้ายนะคะนักเรียน น้ำค่ะหนึ่งนะคะนักเรียน ครูจะเอาน้ำมาเททั้งสองแก้วนะคะ ดูเลยนะคะ เราเทน้ำใส่ไปเลยนะคะนักเรียนแก้วหนึ่งจะเป็นน้ำเปล่าที่ไม่ใส่อะไรลงไปเลย แก้วที่สองเราจะใส่เกลือลงไปค่ะเห็นว่าจากที่ครูใส่เกลือลงไปในแก้วใบหนึ่ง แล้วคนให้มันละลายเข้ากับน้ำ และอีกใบหนึ่งครูไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย เรามาดูกันว่า ไข่ไก่ในแก้วใบไหนจะลอยน้ำขึ้นมานะ จากการทดลองของครูนักเรียนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าแก้ว A ไข่ลอยขึ้นมาได้ เอ๊ะ แต่ทำไมถึงลอยขึ้นมาได้นะ สงสัยกันไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังนะคะเพราะว่าความหนาแน่นของไข่ไก่อะค่ะ จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ น้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ให้ลอยขึ้นมาได้ แต่เมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ เนื่องจากเกลือมีความเข้มข้นมากกว่าน้ำ จึงทำให้ไข่ไก่เราลอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงกันบ้างล่ะคะ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ